อ่ะนะครับผมก็กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับนายเท่ดูดันทุ่มไทย Channel ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับเนาะโอ้ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าของฉายานะครับ ห้าสิบบ้าพลังครับวันนี้ อยู่กับเจ้าแดงดูไบนะครับ เหมือนเดิม ก็จะมาอัปเดตชั่วโมงบินกันหน่อยนะครับว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้ว รถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เอส พี ตัวใหม่ล่าสุดเนาะ นี่ก็จะมาดูนะครับ ผลงานรถใหม่เนาะ อันนี้น่าจะผ่านไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงแล้วครับ ออกงานทุกวันครับผมงานเยอะ เจ้านี้ ความแรงที่ไม่ต้องแต่งนะครับ ไม่ต้องแต่งก็แรงได้ครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ อากาศวันนี้ก็ เหมือนฝนจะตกครับ เจ้าแดงดูไบห้าสิบเจ้าบ้าพลังเราก็ ปั่นนาหว่านข้าวครับ หว่านข้าวนาปีนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นหว่านแบบหว่านหว่านแล้งเนาะ หว่านนาแห้ง อย่าไม่มีโคลนนะครับ อ่ะส่วนมากก็โซนนี้เขาจะหว่านแบบนี้นะครับ หว่านแห้งนะครับหว่านแล้วก็ ไถกบหรือว่าปั่นกบนะครับ เอามาดูสเปค เจ้าห้าสิบกันหน่อยครับผม เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้านะครับตัวนี้เป็นของคูโบต้าเลยเนาะ สำหรับเครื่องยนต์เขา Direct Injection นะครับ สี่สูบสี่จังหวะระบายความร้อนโดยน้ำครับผม ส่วนแรงม้าสูงสุดตกอยู่ที่ห้าสิบแรงม้านะครับตัวนี้ โอ้ เยอะทีเดียวครับแรงม้านี่ แรงม้าเยอะครับตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่าแรงม้าเยอะ ปริมาณกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซีครับผม แล้วก็ความจุ ถังน้ำมันครับ อยู่ที่ สี่สิบแปด ลิตรนะครับคันนี้ ได้ สี่สิบแปด ลิตรก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ เมื่อมีได้เงินซื้อเติมพี่น้องน้ำมันแพงหลายครับปีนี้ บ่หน่อยบ่ใหญ่ครับ พอดีครับจำนี้ จำนวนเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ โลสี่ให้สี่ รวมกันเป็นแปด ส่วนในเรื่องรัศมีรัศมีวงเลี้ยวนะครับ ทีนี้ก็ใช้เบรกช่วย ตกอยู่ที่ สองจุดหกห้า เมตรนะครับผม สองจุดหก ห้า เซนติเมตร ประมาณนี้เนาะ ความเร็วรอบ พี ที โอ นะครับผม ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อเครื่องยนต์ สองพันหกร้อยหกสิบแปด รอบนะครับ แล้วก็ รอบ พี ที โอ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตกอยู่ที่รอบเครื่องยนต์ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับ ไม่รวมเหล็กถ่วงอะไรต่างๆ เฉพาะตัวรถอยู่ตกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโล ความยาวนะครับ ความยาวถึงกันชนหน้า ที่ สามพันสองร้อย มิลลิเมตรนะครับผม ความกว้างนะครับ ขอบยางล้อหลังซ้ายขวา ตกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิเมตรเนาะ ประมาณนี้ครับ เจ้า ห้าสิบ บ้าพลังนะครับ ไอ้หนุ่มซอกเก่า เลี้ยงได้แบบ ไม่ต้องแต่งครับผม ไม่ต้องแต่งก็แรงได้ มาฟังเสียงจริงนี่กระหึ่มดีครับ สำหรับรถสี่สูบนี่ เสียงมันกระหึ่มดีเนาะ ลั่นก็สามสูบออกจะลั่นกว่าครับ ว่าตัวนี้ได้ได้กระหึ่มครับ เสียงนุ่ม งานเยอะครับเจ้านี้ ออกงานประจำ ปั่นลึก อันนี้ตกอยู่ที่ ห้าร้อย รอบ ห้าร้อยสี่สิบ รอบครับ ก็ถือว่าละเอียดดีเนาะ เอ้า สุดจัดครับผม น่าใช้ครับรุ่นนี้
จากชั่วโมงอะ ไงเบิ่งนะ เออเรียบร้อย โอ้ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ใช้งานซุมื้อ อ่ะเราจะมาดูนะครับระหว่าง เสริมนิ้วคาดกับ แบบเดิมๆนะครับฝาโรตารี่เนาะ นี่เราจะมาสังเกตดูฝาโรตารี่นะครับ อันนี้ สปริงค่อนข้างจะอ่อนนะครับ แล้วก็สังเกตดูดินนะครับจะเป็นคลื่นเป็นคลื่น เพราะว่านี่สังเกตดูฝาโรตารี่ครับ เขาจะปล่อยดินเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ ถ้าแบบเดิมๆเนาะ อันนี้คือกดฝาต่ำเกินไปครับแล้วก็สปริงอ่อนครับ ต้องยกฝาขึ้นอีกนิดหน่อย เวลาเราเลี้ยงหางมันจะเป็นคลื่นนะครับ แต่ข้อดีก็คือ เวลาเราปั่นนาตมครับมันจะเรียบ นี่ครับเป็น เป็นคูดินนะครับ แต่ก็แล้วแต่ชอบครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก ปกติก็ปั่นแบบนี้ครับ อ่ะเหลือเศษก็จะถอยดึงนะครับ อันนี้เป็นโรตารี่เมตรแปดสิบ ก็น่าจะประมาณ ประมาณ สิบแถวหรือเก้าแถวนะครับผมก็จำไม่ได้เลย สปริงอ่อนครับตัวนี้ ปั่นอยู่ที่รอบห้าร้อยนะครับ ก็ถือว่าละเอียดดี ไปโรตารีน ยังใหม่ครับ รอบเจ็ดร้อยนี่เทอร์โบต้องเข้าแล้วครับเนี่ย <laughs> จ่าแดง ค่อนข้างจะกินกำลังรถครับ ถ้าเป็นรอบเจ็ดร้อยเนาะ ปั่นปัดปัดก็พอปั่นได้ครับแต่ว่าปั่นลึกนี่ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวก็เก็บตัวนั้นให้มันเสร็จ แล้วก็วนรอบคันนานะครับอีกรอบ เป็นอันว่าเสร็จครับผมอ่ะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะอ่ะ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ